อี พี ห้า เมื่อขึ้นมาชั้นบนสุดของมหาวิหารสิ่งแรกที่ปรากฏสู่สายตาคือรูปปั้นนักบุญต่างๆที่เป็นปลายยอดแหลมเรียกว่าหลังคาเม่นยอดใหญ่ตรงกลางคือรูปปั้นพระแม่มารีที่เคยเห็นไกลๆจากด้านล่างรูปปั้นทำจากทองสำริดขนาดสูงราวสี่เมตร ยิ่งได้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดก็รู้สึกถึงความอลังการและสวยงามมากขึ้น อากาศวันนี้ปลอดโปร่งไม่มีเมฆบดบังและไม่ร้อนไม่หนาวเมื่อขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าของโบสถ์จุดชมวิวที่สูงที่สุดในเมืองมิลานก็รู้สึกเหมือนท้องฟ้าเอื้อมถึงอากาศที่สดชื่นทำให้พริมาเผลอสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะทอดสายตาชมทิวทัศน์เบื้องล่างที่ดูเหมือนจะเห็นตัวเมืองทัศนียภาพทั้งหมดของเมืองมิลาน ความรู้สึกขุ่นมัวในใจหายไปเกินครึ่งวิวสวยๆทำให้หญิงสาวรู้สึกผ่อนคลายว่ายังไงครับสวยหรือเปล่าแองเจโลเดินมายืนอยู่ข้างๆสายตาเหม่อมองทิวทัศน์เช่นกันสองมือยังโอบอุ้มลูกชายที่กอดคอเหลียวมองบรรยากาศรอบๆด้วยความตื่นตาตื่นใจ สวยมากค่ะ หญิงสาวตอบจากใจสายตาทอดมองไปไกลอารมณ์หดหู่ที่เกิดขึ้นหลังจากถูกกรีดกระเป๋าเหมือนถูกปัดเป่าไปชั่วคราว ขอบคุณมากนะคะที่พามาเที่ยวที่นี่ฉันชอบมากเลยค่ะรู้สึกพีพีจะขอบคุณผมมาสองรอบแล้วนะครับแต่ครั้งนี้จะบอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่ได้ที่ผมพาเที่ยววันนี้ สงสัยต้องมีข้อแลกเปลี่ยนตอบแทนกันนิดหน่อยชายหนุ่มเอ่ยเสียงนุ่มส่งผลให้หญิงสาวหันมามองด้วยความสงสัย ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณจากใจช่วยเรียกผมว่าแองเจิลแทนคำว่าคุณได้ไหมผมก็มีชื่อที่อยากให้เรียกเหมือนกันนะและอีกอย่างเราก็รู้จักกันจนถึงขั้นมาเที่ยวด้วยกันแทนตัวเองว่าพีพีผมว่าน่ารักดีนะ พริมาอึ้งไปกับข้อแลกเปลี่ยนที่อีกฝ่ายยื่นให้เธอมองสบตากับเขาชายหนุ่มยิ้มกว้างดวงตาสีมะกอกมีเงาของเธอฉายชัดอยู่ไหนจะน้ำเสียงทุ้มนุ่มที่เอ่ยปากเป็นเชิงขอร้องจู่ๆหัวใจมันก็สั่นไหวแปลกๆเพราะไม่อยากจะสนิทสนมกับอีกฝ่ายจึงหลีกเลี่ยงโดยการเรียกคุณแทนชื่อของเขาตลอด จากผู้ชายตัวโตที่มีดีแค่หน้าตาชอบพูดจาหยาบคายใส่เธอในวันนั้นวันนี้แปรเปลี่ยนไปมากพูดคุยกับหญิงสาวทั้งสุภาพและเป็นมิตรสุดท้ายพริมาจึงพยักหน้าแล้วเปลี่ยนคำเรียกกับอีกฝ่ายตกลงค่ะแองเจิลดีมากครับเขายิ้มอย่างพึงพอใจเมื่ออีกฝ่ายยอมเรียก ชื่อจริงๆของผมคือแองเจโลชื่อเล่นคือแองเจิลแต่อย่าไปเรียกว่าแองจี้เหมือนจีด้านะครับผมไม่ชอบเลย เพราะมันดูเหมือนผมเป็นนางฟ้าที่มาอยู่ในร่างผู้ชายมันพิลึกมากพริมามองใบหน้าคนพูดเขาทำท่าทางขยาดทำให้เธอหลุดหัวเราะออกมาเบาๆแองเจโลดูหัวเสียเพราะชื่อเรียกแองจี้พอสมควรแต่เธอคิดว่าชื่อแองจี้ก็น่ารักไปอีกแบบ ผู้ชายตัวโตชื่อแองจี้ที่แปลว่านางฟ้า เอ๊ะเธอเริ่มรู้สึกว่าเขาน่ารักขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไรพริมาสะบัดหน้าไล่ความคิดของตัวเองก่อนเสียงเรียกของเขาช่วยปลุกให้เธอหลุดจากความคิดแปลกๆของตนเอง ผมกับเซโลจะเดินไปดูทางโน้นสักหน่อยพีพีก็ถ่ายรูปแถวนี้ตามสบายนะ อยากลงเมื่อไรก็เดินไปเรียกพวกเรานะครับ เขาบอกเธอเมื่อเจ้าหนูอยากไปดูมุมอื่นๆบ้างตกลงค่ะสองพ่อลูกพากันจับจูงมือเดินไปตามทางเพราะนักท่องเที่ยวด้านบนมีไม่มากจึงยอมให้เซโลเดินเองแทนที่จะอุ้มเหมือนตอนอยู่ข้างล่างนี่เซโลชอบพี่สาวพีพีมากไหมครับ เขาเอ่ยถามลูกชายสายตาจับจ้องไปยังหญิงสาวร่างกระทัดรัดที่ยกล้องขึ้นถ่ายรูปทิวทัศน์โดยไม่รู้สึกตัวว่าพวกเขากำลังเดินเข้ามาใกล้หลังจากผ่านไปเกือบชั่วโมงอากาศด้านบนแดดเริ่มแรงเพราะเป็นช่วงใกล้เที่ยงแถมเจ้าลูกชายตอนนี้ก็ดูท่าจะหิวขึ้นมาอีกแล้ว เขาจึงวกกลับมาชวนหญิงสาวให้ลงไปข้างล่างชอบมากสิฮะเจ้าหนูพยักหน้าตอบทันทีทันใดแล้วลูกจะว่าอะไรไหมถ้าแดดอยากจะเดทกับเธอ เขาถามลูกชายเสียงเบาเพราะกลัวหญิงสาวที่อยู่ไม่ไกลจะได้ยิน แดดคิดว่าแดดก็ชอบพีพีเหมือนกันนะดีสิฮะเซโลอยากให้แดดเดทกับพีพีอยากให้พีพีเป็นแฟนกับแดด ว้าวชอบพีพีมากจนถึงเชียร์ให้คบกับแดดเลยเหรอ เขายกมือขึ้นลูบศีรษะของลูกชายตัวน้อยก่อนถามต่อทำไมถึงชอบพีพีมากขนาดนั้นล่ะอืมเจ้าหนูใช้มือซ้ายกอดเอวก่อนจะเอามือขวาเท้าคางเหมือนกำลังนึกอะไรบางอย่าง ชอบเพราะว่าพี่สาวนอนด้วยฮะแถมยังเป็นเพื่อนเล่นกับเซโลทั้งดูหนังดูการ์ตูนแล้วยังพาไปนอนดูก้อนเมฆด้วย เซโลไม่มีเพื่อนมานานแล้วฮะเซโลชอบเล่นกับพี่สาวยิ่งถ้าเราได้เป็นครอบครัวเดียวกันก็คงดีไม่น้อยเซโลจะได้เล่นกับพี่สาวตลอดเวลาเขาฟังความคิดของลูกชายก็ให้ความรู้สึกอยากจะฉุดเซโลให้มาแนบอกตั้งแต่ลูกชายของเขาลืมตาขึ้นมาดูโลกก็ต้องถูกแม่แท้ๆให้แยกห้องนอนมีพี่เลี้ยงคอยเลี้ยงดูตลอด แต่คนเป็นแม่ไม่เคยเลี้ยงดูลูกเองเลย เหตุผลเพราะเป็นนางแบบชื่อดังไม่ใช่แม่บ้านที่จะต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านแม้แต่เพื่อนก็ไม่มีเพราะถูกจำกัดให้อยู่แต่ในบ้านที่มีเนื้อที่หลายร้อยเอเคอร์การเล่าเรียนก็ให้คุณครูมาสอนถึงบ้านจึงไม่รู้จักสังคมที่ต้องมีเพื่อน ความอบอุ่นที่แม่ควรมีต่อลูกเซโลไม่เคยได้สัมผัสเลยด้วยซ้ำเพราะกว่าวาเลนเซียจะกลับเข้าบ้านก็ต้องหลังงานเลี้ยงเลิกซึ่งก็ล่วงเลยวันใหม่กลับจากปาร์ตี้ก็เข้านอนพ่อตื่นก็ออกไปสังสรรค์ข้างนอกต่อเป็นอย่างนี้วงเวียนซ้ำๆหนึ่งเดือนเจอกันหนึ่งครั้งได้ ส่วนเขาที่เป็นพ่อเพราะธุรกิจที่กำลังเติบโตและแผ่อิทธิพลกว้างขวางทำให้ไม่มีเวลาดูแลลูกชายกว่าจะรู้ตัวก็เกิดเรื่องขึ้นเซโลเริ่มเก็บตัวนิสัยไม่ร่าเริงข้าวไม่ยอมกินไม่พูดไม่จาจนเขาต้องพาไปพบจิตแพทย์เด็กดูแลประคับประคองกันมาเกือบปี จนลูกชายดีขึ้นฝ่ายวาเลนเซียยังคงใช้ชีวิตปกติไม่สนใจห่วงใยลูกจนเขาต้องยื่นคำขาดระหว่างลูกชายกับสังคมปาร์ตี้เจ้าหล่อนจะเลือกอะไรเขาต้องการให้วาเลนเซียทำหน้าที่แม่และก็ไม่แปลกใจเมื่ออดีตภรรยาเลือกที่จะเก็บข้าวของขนกระเป๋าออกจากบ้าน หล่อนไม่แยแสด้วยซ้ำที่เห็นลูกชายเพียงคนเดียวยืนกำหมัดร้องไห้เงียบๆหลังจากแยกกันอยู่อย่างเป็นทางการเขาจึงนอนกับลูกชายตั้งแต่นั้นมาและต้องกอดเขาไว้ทุกคืนเพื่อมอบความอบอุ่นเท่าที่คนเป็นพ่อจะมีให้เขาต้องแบ่งเวลาให้มากขึ้นพยายามมีวันหยุดอยู่กับครอบครัวถึงแม้ตอนนี้คำว่าครอบครัวจะมีแค่เขากับเซโลก็ตาม แต่เด็กผู้ชายก็ยังคงโหยหาความอบอุ่นจากเพศหญิงเพศที่อ่อนโยนอยู่ดีเห็นได้จากท่าทางที่ติดหญิงสาวชาวไทยแจแค่เพราะเคยนอนด้วยกันที่ถึงแม้จะเป็นแค่หนึ่งคืนแต่ก็คงจะเป็นความอบอุ่นความสนิทสนมที่เซโลโหยหาเขามองเจ้าลูกชายที่ตอบคำถามเสร็จก็วิ่งปรอไปหาหญิงสาวที่กำลังถ่ายรูปอยู่ ทั้งสองคนคุยอะไรกันอย่างสนุกสนานเมื่อเธอหันมาเห็นเขาก็ยิ้มกว้าง ใกล้จะเที่ยงแล้วเหรอคะเซโลวิ่งมาบอกว่าท้องเริ่มร้องแล้วพริมายกมือขึ้นลูบศีรษะเจ้าหนูน้อยด้วยความเอ็นดูก่อนพูดยิ้มยิ้มใช่ครับแดดบนนี้ก็เริ่มแรงผมว่าเราไปหาอะไรทานกันดีกว่า หญิงสาวชะงักเมื่อนึกขึ้นได้ว่าตัวเองกระเป๋าเงินหายของมีค่าไม่มีเหลือเลยสักอย่างค่าลิฟท์ที่ได้ขึ้นมาบนนี้อีกฝ่ายก็จ่ายให้จึงบอกเสียงอ่อยแต่ว่าฉันไม่มีเงินแล้วสิคะเมื่อครู่ก็รบกวนคุณไม่เป็นไรพีพีอย่าคิดมากผมเป็นคนพามาก็ต้องรับผิดชอบ เขาบอกเสียงอ่อนโยน ผมเลี้ยงตลอดทริปไม่ต้องกังวลอยากไปไหนอยากกินอะไรขอแค่บอกมาผมจะพาพีพีไปทุกที่แต่ฉันเกรงใจเธอพูดไม่ทันจบเขาก็แทรกขึ้นจะเกรงใจอะไรกันเพื่อนคนเดียวของเซโลไม่ทำให้แองเจิลเจ้าของเรือสำราญที่ใหญ่ติดหนึ่งในสามของโลกกระเป๋าแห้งหรอกหน้า พริมามองใบหน้ากวนๆที่ตั้งใจพูดให้เธออารมณ์ดีจึงตอบรับด้วยความหมั่นไส้นิดๆนั่นสินะคะงั้นถ้าฉันจะเหมาทั้งร้านคุณก็คงจะไม่ล้มละลายใช่ไหม แน่นอนขอแค่พีพีกล้าเหมาผมก็พร้อมจะจ่ายให้ เอาเป็นว่าเรากลับลงไปข้างล่างเถอะค่ะเพราะฉันก็เริ่มหิวนิดๆแล้ว หญิงสาวหลบสายตาคมกล้าที่มองมารู้สึกคันยุบยิบที่หัวใจแปลกๆเลิกต่อปากต่อคำกับเขาดีกว่าก่อนที่จะเผลอใจไปมากกว่านี้ตอนที่แปดมื้อกลางวันที่ชายหนุ่มอาสาเป็นเจ้ามือเลี้ยงคือร้านพิซซ่าขนาดใหญ่ติดกับถนนช้อปปิ้งซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจของเซโลร้านขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงด้านรสชาติ ลูกค้าจึงดูหนาตาพอสมควรเพราะเป็นเวลากลางวันร้านอาหารส่วนใหญ่ในอิตาลีมักจะเปิดถึงบ่ายและจะเปิดอีกทีในช่วงหัวค่ำห้อมหอมเซโลหน้าบานเป็นจานเชิงเมื่อได้กลิ่นหอมๆของพิซซ่าที่เพิ่งออกจากเตาอบมาใหม่ๆเจ้าหนูมองอาหารที่พนักงานนำมาเสิร์ฟถึงโต๊ะด้วยดวงตากลมโตพลางเลียริมฝีปาก ใจเย็นลูกรักแองเจโลหัวเราะเมื่อเห็นท่าทางของลูกชาย ระวังน้ำลายหกค่อยๆกินนะเจ้าหนูอิตาลีเป็นประเทศต้นตามรับของพิซซ่าสปาเกตตี้เมื่อหญิงสาวกัดคำแรกก็แทบน้ำตาไหลกับความนุ่มเข้มข้นของชีสที่แตกต่างจากที่เคยกินตอนอยู่เมืองไทยเธอมองเจ้าหนูเซโลที่นั่งฝั่งตรงข้ามเจ้าหนูเริ่มกินพิซซ่าชิ้นที่สอง หลังจากชิ้นแรกหมดไปในเวลาไม่กี่นาทีได้ยิน daddy ตัวโตเอ่ยกำชับพร้อมกับดุเบาๆว่าให้รับประทานได้เพียงสองชิ้นเพราะเกรงว่าจะมีปัญหาสุขภาพและน้ำหนักในภายหลังเจ้าหนูเซโลมีสีหน้าผิดหวังเมื่อถูกย้ำให้รับประทานอย่างจำกัดชิ้นที่สองจึงค่อยๆกัดทีละนิดละหน่อย ไม่รีบรับประทานเหมือนชิ้นแรกเพราะกลัวว่าจะหมดเร็วเกินไปต่างคนต่างก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารเพราะไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคุยผ่านไปสักพักพิซซ่าขนาดสี่คนจึงหมดไปอย่างรวดเร็วพีพีรับของหวานหรือกาแฟเพิ่มไหมครับ เขาเอ่ยถามยิ้มยิ้มเมื่อดูท่าแขกสาวที่เขาชวนมาเที่ยวดูจะชอบอาหารต้นตามรับของอิตาลี เพราะเห็นจัดการอย่างเพลิดเพลินทั้งที่ตัวเล็กดูไม่น่าจะกินจุสักเท่าไหร่พริมาแอบลูบหน้าท้องใต้โต๊ะที่เริ่มแน่นเธอก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพในภายหลังถ้าอยู่อิตาลีนานเพราะอาหารแต่ละอย่างเมื่อกินไปหนึ่งมื้อท้องก็แทบอิ่มไปจนถึงหนึ่งคืนเพราะอุดมด้วยแป้งและชีส ไหนจะของว่างที่คนตรงหน้าเสนออีกเมื่อคิดว่ากินต่อไม่ไหวจริงๆจึงปฏิเสธตามตรงไม่ละค่ะฉันอิ่มมากเซโลก็อิ่มฮะเจ้าหนูส่งเสียงขึ้นบ้างส่งผลให้คนเป็นพ่อยกมือขึ้นยีหัวเบาๆก็แน่ละสองชิ้นใหญ่ไม่อิ่มแดดก็ไม่รู้จะว่ายังไง พริมามองสองพ่อลูกหยอกล้อกันก็ยิ้มออกมาพอเห็นเจ้าหนูตัวกลมกินเก่งเธอก็พลอยมีความสุขไปด้วย จากที่ได้คลุกคลีกับเซโลหลายวันที่ผ่านมาเธอมองว่าเซโลเป็นเด็กชายที่น่ารักคนหนึ่งเชื่อฟังผู้ใหญ่ช่างเจรจานั่นทำให้เธอนึกเอ็นดูได้ไม่ยากแล้วพีพีจะเอายังไงต่อแองเจโลหันมาถามหญิงสาวนี่ก็ผ่านมาครึ่งวันแล้วเรากลับกันเลยไหมผมจะพาพีพีไปแวะแจ้งความแล้วเราก็กลับวิลล่ากันเลย ก็ดีค่ะเรากลับกันเถอะเดี๋ยวต้องแวะโรงพักอีกคงต้องรบกวนคุณพาไปหน่อยนะคะหญิงสาวพยักหน้าเป็นเชิงเห็นด้วยพริมาพูดจาอ่อนลงหลายส่วนบนใบหน้ามีรอยยิ้มนิดๆยามพูดคุยไหนๆเขาก็เป็นญาติกับเพื่อนและอายุก็ห่างกันหลายปีเธอยอมญาติดีด้วยก็ได้ เพราะมาเที่ยวกันวันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอีกฝ่ายดูแลเธอได้ดีเกินคาดทั้งที่คิดว่าจะต้องทะเลาะกันอีกแน่ๆแองเจโลมีสีหน้าแปลกใจและในความแปลกใจมีความรู้สึกยินดีอยู่ด้วยเมื่อได้ยินน้ำเสียงอ่อนหวานฟังรื่นหูเขาบอกกับเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่มีปัญหาครับผมจะพาไปเองว่าแต่ถ้าได้พาสปอร์ตแล้วพีพีจะกลับไทยเลยเหรอครับค่ะเธอตอบ เพราะของสำคัญสูญหายไปทั้งหมดคงต้องรีบกลับไปจัดการเอกสารสำคัญต่างๆอยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเป็นไปได้ก็อยากกลับประเทศไทยให้เร็วที่สุดค่ะ เขานิ่งไปเมื่อได้ยินชัดเจนว่าเธอจะกลับไทยแบบเร่งด่วนแอบก่นด่าไอ้หัวขโมยที่ทำให้เรื่องวุ่นวายก่อนถามต่อด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม แล้วจะกลับมาที่อิตาลีอีกหรือเปล่าครับคะหญิงสาวทำหน้าแปลกใจเมื่อชายหนุ่มถามแปลกๆคล้ายเสียดายว่าจะไม่ได้เจอเธออีก หันไปมองเซโลก็นั่งฟังตาแป๋วเพราะถูกสอนมาไม่ให้พูดแทรกเวลาผู้ใหญ่กำลังคุยกัน ผมถามว่าพีพีจะกลับมาอีกไหมครับ เสียงทุ้มที่เอ่ยถามดวงตาสีมะกอกที่จ้องมองคล้ายรอคำตอบพริมาอึ้งไปชั่วครู่เพราะไม่รู้จะตอบอย่างไรดีของมีค่าและเงินสดที่หายไปก็นับว่ามากพอสมควรเพราะเป็นเงินที่แลกมาไว้ใช้เที่ยวอิตาลีโดยเฉพาะซึ่งถ้าหากได้กลับไทยเธอคงต้องรับงานอีกเยอะกว่าจะเก็บเงินมาเที่ยวทางยุโรปอีก คงจะอีกสักปีสองปียังไงปีนี้ก็คงไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้วกลับไทยคราวนี้ทั้งพ่อและพี่คงจะบ่นเธอจนหูชาเป็นแน่เรื่องโดนกรีดกระเป๋าเมื่อคิดว่าไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะต้องบอกเขาแบบละเอียดว่าจะมาหรือไม่มาอีกและถึงมาก็คงจะไม่ได้เจอกันเธอกับเขาก็แค่คนแปลกหน้าที่รู้จักกันผ่านจีด้าก็เท่านั้น คงจะไม่มาแล้วค่ะหญิงสาวตัดสินใจตอบเขาไปสั้นๆอ่ะครับชายหนุ่มตอบรับใบหน้าดูเรียบเฉยบรรยากาศกลับมาอึมครึมอีกครั้งก่อนที่แองเจโลจะปรับสีหน้าให้เป็นปกติแล้วพูดต่อ ถ้าอิ่มแล้วเราก็กลับกันเลยละกันเดี๋ยวต้องพาพีพีไปทำธุระเรื่องพาสปอร์ตอีก ทริปวันนี้จึงจบลงอย่างเงียบๆบรรยากาศขากลับต่างกับขามาลิบลับหลังจากสองพ่อลูกพาเธอไปแจ้งความที่สถานีตำรวจจุดต่อไปก็คือสถานทูตใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆจึงได้เจ้าพาสปอร์ตเล่มเขียวที่ออกให้ใช้เดินทางกลับประเทศชั่วคราวได้หนึ่งครั้งภายในระยะเวลาหนึ่งปี ระหว่างขับรถกลับแองเจโลก็ไม่ได้พูดอะไรอีกส่วนเซโลเพราะเล่นสนุกมาครึ่งค่อนวันเมื่อได้นั่งรถแอร์เย็นๆก็ผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูดังขึ้นกลางดึกพริมาที่กำลังนอนอยู่สะดุ้งตื่นหญิงสาวลุกขึ้นนั่งท่ามกลางความมืด พี่พี่คุณนอนแล้วเหรอครับเป็นเสียงของแองเจโลหญิงสาวขมวดคิ้วไม่รู้ทำไมเขาถึงมาเรียกเธอในเวลาเกือบเที่ยงคืนหรือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่เธอนอนหญิงสาวคิดก่อนรีบเดินไปเปิดประตู มีอะไรหรือเปล่าคะพริมาโผล่ใบหน้าออกมาเพียงเล็กน้อยเธอไม่กล้าเปิดประตูกว้าง จะอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นผู้ชายแถมยังตัวโตเหมือนยักษ์ย้ายปักหลั่นปลอดภัยไว้ก่อนจะดีกว่า คือแองเจโลมีสีหน้าลำบากใจเขาสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนพูดต่อเซโลตื่นขึ้นมากลางดึกเขางอแงอยากจะนอนกับพีพีผมปลอบเกือบชั่วโมงแต่ก็ไม่เป็นผลเออพีพีไปดูหน่อยได้ไหมครับพริมามองสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลของเขาสุดท้ายจึงพยักหน้า ค่ะหญิงสาวเดินตามชายหนุ่มไปจนถึงห้องนอนใหญ่ที่สองพ่อลูกพำนักอยู่เมื่อผลักประตูเข้าไปก็มองเห็นเซโลนั่งอยู่บนเตียงใบหน้าอมชมพูมีคราบน้ำตาเกรอะกรัง ฮึกพะพีพีฮะเมื่อเห็นเธอเจ้าหนูอ้าแขนริมฝีปากเบะออกน้ำตาก็ไหลอีกครั้ง เป็นอะไรร้องไห้ทำไมครับพริมารีบเดินเข้าไปหาแล้วโอบกอดอีกฝ่ายไว้พลางลูบหลังเป็นเชิงปลอบโยนไม่ร้องนะเซโล เซโลฝันร้ายเจ้าหนูพูดงึมงำกับอกเธอก่อนเงยหน้าขึ้นแก้มกลมตอนนี้แดงก่ำคงเพราะร้องไห้มาอย่างหนักพีพีนอนกับเซโลได้หรือเปล่าเซโลอยากนอนกับพีพี เออคือพริมาอ้ำอึ้งก่อนเหลือบสายตามองแองเจโลที่ยืนอยู่ข้างเตียง เซโลหยุดร้องไห้ก่อนดีไหมพีพีจะอยู่เป็นเพื่อนพอรู้สึกดีขึ้นค่อยเข้านอนกับ daddy จะให้นอนกับเด็กทั้งที่คนเป็นพ่อก็ยังอยู่คิดแล้วไม่เอาดีกว่าหากเป็นตอนที่ไม่มีใครดูแลเจ้าหนูเซโลเธอคงยอมนอนด้วยอยู่หรอก ไม่เอาเซโลจะนอนกับพีพีฮือ พอเห็นอีกฝ่ายเริ่มเอาหน้าซุกอกแล้วร้องไห้กระซิกซิกต่อพริมาก็ทำตัวไม่ถูก เซโลเสียงเข้มของคนตัวโตดังขึ้น หยุดรบกวนพีพีได้แล้วเราไม่ใช่เด็กสามขวบจะมางอแงทำไมนี่ก็ดึกมากแล้วอย่ารบกวนพีพี เซโลจะนอนกับพีพี เจ้าหนูผละจากอ้อมอกพริมาหันไปตอบโต้กับคนเป็นพ่อมือก็ยกขึ้นปาดน้ำตาละวกวกเซโลคิดถึงมอมมี่ มาไม่ร้องนะเอาเป็นว่าพีพีจะนอนด้วยก็ได้ทันทีที่เธอพูดจบเจ้าหนูที่เพิ่งร้องให้น้ำตาไหลพรากก็หยุดสะอื้นก่อนโผล่เข้ากอดหญิงสาวอีกครั้ง จะนอนจริงๆนะฮะงั้นเซโลไม่ร้องแล้วเรานอนกันเถอะ ถ้าพีพีไม่สะดวกใจก็กลับห้องไปเถอะครับขอโทษด้วยที่ถูกรบกวนกลางดึกแบบนี้แองเจโลพูดขึ้นน้ำเสียงฟังเคร่งขรึม ไม่เป็นไรค่ะฉันโอเคหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองเขา รีบเอาเซโลเข้านอนกันเถอะค่ะนอนดึกไม่ดีต่อสุขภาพเด็กหลังจากกอดปลอบเด็กชายตัวกลมไปได้สักพักคงเพราะร้องไห้มาอย่างหนักไม่นานเซโลก็นอนหลับ เจ้าหนูน้อยนอนหลับตาพริ้มลมหายเสมอส่ำทำให้พริมาที่เฝ้ามองอยู่ยื่นมือไปลูบศีรษะด้วยความเอ็นดูก่อนเงยหน้ามองผู้ชายตัวโตที่นอนฝั่งตรงข้ามโดยมีเซโลนอนคั่นกลาง เซโลก็นอนแล้วถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวกลับห้องนะคะแต่พอพริมาขยับตัวเด็กชายที่นอนตรงกลางก็ขยับตัวตามก่อนหันมาตะแคงกอดหญิงสาวไว้แน่น ทั้งแขนและขากอดเธอไว้เหมือนเป็นหมอนข้างแองเจโลมองท่าทางตกตะลึงของหญิงสาวก็หัวเราะออกมาเบาๆสุดท้ายก็พูดขึ้นว่า ผมว่าพีพีนอนกับเซโลเถอะคืนลุกไปแล้วเจ้าตัวร้ายนี่ตื่นขึ้นมาอีก ก็คงไม่ได้หลับได้นอนกันพอดี เออ ทำไมครับไม่อยากนอนร่วมเตียงเดียวกับผมเหรอ เขาพูดเสียงทุ้มมือก็ดึงผ้าห่มขึ้นคลุมให้ลูกชายตัวน้อย กลัวผมทำมิดีมิร้าย ปะเปล่านะคะหญิงสาวรีบปฏิเสธมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เราไม่ได้เป็นอะไรกันเสียหน่อยมานอนร่วมเตียงกันแบบนี้มันดูไม่ดี ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเสียสิพริมามองคนพูดตาโตแสงไฟจากโคมไฟหัวเตียงทำให้มองเห็นสีหน้าชายหนุ่มได้ไม่ชัด เอ๋ ผมจะรับผิดชอบเรื่องในคืนนี้เองนอนร่วมเตียงกันแล้วก็เป็นแฟนกันไปเลยแองเจโลล้มตัวลงนอนก่อนปิดปากหาวฝ่ายพริมายังคงนิ่งอึ้งนอนเถอะครับดึกแล้วมีอะไรค่อยคุยกันตอนเช้าฝันดีครับพีพี หญิงสาวมองแองเจโลที่ตอนนี้หลับตาลงริมฝีปากยังคงคลี่ยิ้ม เธอนิ่งมองเขาผ่านไปเกือบห้านาทีอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะไม่ยอมตื่นมาคุยกับเธอต่อหญิงสาวมองสองพ่อลูกสลับกันไปมาความคิดในหัวตีกันวุ่นวายยุ่งเหยิงจะเรียกเขาตื่นมาคุยนี่มันก็ดึกมากแล้วเกิดเซโลตื่นมาแล้วร้องให้งอแงอีกก็คงจะไม่ได้นอนจริง สุดท้ายก็ถอนหายใจแล้วหลับตาอนบ้างตอนที่เก้าเช้าวันต่อมาบรรยากาศบนโต๊ะอาหารวันนี้สร้างความอึดอัดให้พริมาอย่างยิ่งหญิงสาวพยายามจดจ่อกับอาหารตรงหน้าทำเป็นไม่สนใจสายตาที่จ้องมองมาของชายหนุ่มที่นั่งฝั่งตรงข้ามด้านข้างพริมาก็มีเซโลที่กำลังสนุกกับการจิ้มอาหารเข้าปากดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวเธอจะมีฝาแฝด เพราะเซโลเอาแต่ติดแจแม้กระทั่งตอนกินข้าวก็ต้องมานั่งข้างๆหญิงสาวหลบสายตาแองเจโลหันมาสนใจเจ้าหนูตัวน้อยก่อนหยิบผ้าสะอาดเช็ดปากที่เลอะซอสมะเขือเทศให้ กินดีๆได้ไหมไม่มีใครแย่งเราหรอกน่า เซโลต้องรีบกินฮะเจ้าหนูตอบเธอทั้งที่ปากยังเคี้ยวอาหารกรุ่มกร่วม วันนี้แดดบอกจะพาเราไปเที่ยวเวนิส ใช่ครับวันนี้เราจะไปเวนิสกันพริมาเงยหน้ามองเขาฝ่ายแองเจโลมองตอบริมฝีปากคลี่ยิ้มหญิงสาวรู้สึกทำตัวไม่ถูกสุดท้ายก็พูดขึ้นมาว่า ฉันขอไม่ไปด้วยนะคะ ทำไมฮะเซโลอยากให้พีพีไปด้วยสิ้นเสียงพริมาเจ้าตัวยุ่งก็หันมาเขย่าแขนหญิงสาวเป็นเชิงว่าวอนพริมาทำใจแข็งแล้วพูดย้ำอีกที เซโลไปเที่ยวกับแดดเธอวันนี้พีพีขอไม่ไปด้วยนะไว้คราวหน้าเราค่อยไปด้วยกัน คราวหน้ามีที่ไหนเดี๋ยวพีพีก็กลับไทยแล้วแองเจโลพูดขึ้นมาทันทีพริมาถลึงตามองเขาเป็นเชิงให้หยุดพูดเพราะเจ้าตัวกลมเริ่มเบ้ปากแล้วดวงตาเริ่มมีน้ำตาคลอหน่วย ฮึกงั้นเซโลก็ไม่ไปจะเล่นกับพีพีที่นี่ไม่ร้องนะโอเคโอเคไปก็ไปพริมายอมตกลงเธอไม่อยากเห็นเซโลร้องไห้ รีบกินข้าวเธอกินข้าวกับน้ำตามันไม่อร่อยหรอกนะ ฮะเซโลพยักหน้าอย่างเชื่อฟังหลังจบมื้ออาหารเจ้าหนูวิ่งขึ้นไปชั้นบนเพื่อแต่งตัวพริมาร้องเรียกแองเจโลไว้ขณะที่เขากำลังจะตามลูกชายขึ้นไป เดี๋ยวค่ะ ครับ คุยกันก่อนได้ไหมคะแองเจโลหยองสาวที่ตอนนี้มีสีหน้าเคร่งเครียดเขาเดินเข้าไปหยุดอยู่ตรงหน้าพริมากัดริมฝีปากคล้ายกำลังขบคิดสุดท้ายก็เงยหน้าขึ้นสบตาเขาแล้วพูดขึ้นมาว่า ทำไมถึงอยากให้ฉันไปเที่ยวด้วยคะเธอถามเขาเราไม่ได้สนิทกันถึงขั้นนั้นแล้วฉันก็รู้สึกอึดอัดด้วยก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่ห้ามเซโลและอธิบายให้แกฟังว่าฉันไม่ควรไปเพราะฉันไม่ใช่คนในครอบครัวของคุณแองเจโลเลิกคิ้วเมื่อได้ยินคำถามเขามองแววตาสับสนของอีกฝ่ายก็พอเข้าใจ หญิงสาวกำลังสับสนและอาจจะไม่แน่ใจกับการแสดงออกของเขาที่มีต่อเธอคิดได้อย่างนั้นชายหนุ่มจึงพูดเสียงดังฟังชัดน้ำเสียงจริงจังชัดเจน เพราะผมสนใจคุณพริมาดูเหมือนกลายเป็นหินไปแล้วเมื่อได้ยินคำตอบจากปากชายหนุ่มตรงหน้า ผมอยากเดทกับพีพีและอยากให้เซโลสนิทสนมกับพีพีไว้ เขาพูดด้วยรอยยิ้มดวงตาฉายแสงอ่อนโยนเมื่อเห็นอีกฝ่ายดูตกตะลึงเราลองออกเดทกันได้ไหมครับผมไม่ได้บังคับว่าเราต้องคบกันเรามาศึกษาทำความรู้จักกันก่อนถ้าพีพีใจตรงกันเราค่อยเป็นแฟนกันพริมาตกใจจริงๆเมื่อถูกจีบซึ่งซึ่งหน้าได้แต่มองเขาตาปริบๆว่ายังไงครับเรามาลองเดทกันนะ ถ้าฉันบอกว่าไม่ ก็ไม่เป็นไรผมก็จะพยายามต่อไป คุณขอผู้หญิงเดทแบบนี้บ่อยหรือเปล่า จู่ๆพริมาก็หลุดปากถามก่อนตกใจตัวเองรีบยกมือขึ้นปิดริมฝีปากไม่เลยพีพีเป็นคนแรกชายหนุ่มตอบคำถามเสียงทุ้มก่อนมองหญิงสาวแบบไม่หลบสายตา เอาเธออยากลองเดทก็ได้ฉันไม่มีปัญหาใช่ว่าฉันจะไม่เคยออกเดทกับหนุ่มๆสุดท้ายพริมาก็ตกปากรับคำหญิงสาวหลุบตามองต่ำไม่ยอมสบตาเขา ถ้าอย่างนั้นขอขึ้นไปแต่งตัวก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะ เมื่อเธอพูดจบก็รีบแทรกตัวเองเดินผ่านเขาแล้ววิ่งขึ้นบันได เสียงฝีเท้าที่เร่งรีบทำให้แองเจโลหลุดหัวเราะออกมาเบาๆเขาเหลียวมองตามอีกฝ่ายจนลับสายตาแล้วพูดพึมพำกับตัวเอง น่ารักจริงๆ